วัสดีครับ เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ ก็วันนี้จะทดลองก่อนส่งตัว คู่ตองสิบเอ็ดนะครับ ดูงานกันเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับ สิบเอ็ดนะครับ ตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่ำครับ เขย่าให้เห็นเห็นนะครับว่า นี่นะครับ ตองสี่ครับ คู่สาม สิบเอ็ดครับ นี่นะครับ สิบเอ็ดครับ จะมีต่ำปนมาบ้างนะครับ เพื่อไม่จับทางได้คู่หกครับ อันนี้หน้าลายนะครับ ได้ทั้งสี่ทั้งลายนะครับ นี่นะครับ คู่ห้าครับ ตองสี่ครับ คู่หกครับ คู่ห้า สิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้ถ้าสนใจก็ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ครับ ใส่ตัวแอดลงไปช่องค้นหาเพื่อนนะครับ ตัว แอด A เนี่ยครับ แอท เจ เอช ที แปด แปด ศูนย์ แปด จี นะครับ มีทั้งโอนเงินและปลายทางนะครับ ตัวนี้ชุดคู่ตอง สิบเอ็ด นะครับ สนใจไงก็ทักเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ